ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองทุนเพื่อการเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ซูมสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำคือกัลยาณมิตรเกษมสุขพรมรสถิตและกัลยาณมิตรวิทพงศ์สวนสินธงหันธรรมยังพุทธสาภาคขะโต ภูพาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภักขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภกขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเตอิมานิมย ah ังพ ah ันเตธรรมปกาสานัตถยะธรรมปกาสนัตถยะนานาพันธานินานาพันธานิสปาริวารานิสปาริวารานิภิขุสังคัสสะพิขุสังคัสสะ โอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกุสังโคภิกุสังโคอิมานิอิมานิธัมมะปกาสนัตถายะธัมมะปกาสนัตถายะนานาพันธานินานาพันธานิสปาริวารานิ สาปาริวารานิปฏิคันหาตุปฏติคันหาโตอัมหากังอัมหากังทีคารตังทีคารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะ,ายะนิพพานายะจะนิพพานายะจ่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายซึ่งอุปกรณ์เผยแผ่ธรรมะผ่านซูมซึ่งอุปกรณ์เผยแผ่ธรรมะผ่านซูมพร้อมด้วยบริวารท uh ั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ จงรับซึ่งอุปกรณ์เผยแผ่ธรรมะผ่านซูมซึ่งอุปกรณ์เผยแผ่ธรรมะผ่านซูมพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายพเพื่อประโยชน์พพชนพเพื่อประโยชน์พเพื่อความสุขเพื่อความสุข เพื่อมรักผลนิพพานเพื่อมรักผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินตลอดกาลนานเทินสาตลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กลัลยาณมิตรมนัสจิตวัฒนากรและกลัลยาณมิตรนายแพทย์ตรีพัน์เขียววันเรียนเชิญครับอิเมมายังพันเตอิเมมายังพันเตปัปทีเปปัทีเปสัปปริวาเรสัปปาริวาเรพุทธะพุทธะปูชนัถายะปูชนถายะ ภิกุสังคสสะพิกุสังคสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโคภิกุสังโคอิเมอิเมปัทีเปปัทีเปสปริวารเรสปาริวารเรปฏิคันหาตุปฏิคันหาโตอมหากังอมหากัง ทีคาระตังทีคาระตังหิตายะหิตายะ,ายะสุขายะสุขายะ,ายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายประทีปโคมไฟประทีปโคมไฟพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษ สุขอพระภิกสุขสงฆ์จงรับจงรับประทีปโคมไฟประทีปโคมไฟพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุข เพื่อมักผลนิพพานเพื่อมักผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทินตลอดกาลลนานเทินสาธุลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือกัลายาณมิตร สุภาพพัสสอน,ส,ส,นสุภาพโคีพสกุลและกัลยาณมิตรสุดชาผาผงเรียนเชิญครับอิมานิมยังพันเตอิมานิมยังพันเตพัตตานิพัตตานิสะปริวารานิสะปาริวารานิาาานพิกูสังคาสะพิกูสังคสะ โอนชยามะโอนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตพิกุสังโคพิกุสังโคอิมานิอิมานิพัตตานิพัตตานิสาปริวารานิสาปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีขรตังทีขารตังทิตาย หิตายะสุขายะสุขายะ,ายะนิพานายะจะนิพานายะจะ ข้าแต่พระพิสุสง์ผู้เจริญข้าแต่พระภิสุสง์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายพัตตาหารพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิสุสง์แด่พระพิสุสง์ขอพระภิสุสง์ <Louisiana> ขอพระภิสุสง,ง,สงจงรับจงรับ พัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลลนานเทินตลอดกาลลนานเทิน ตั้งใจรดน้ำระพรืพ่อนายะถาวาริวาฮาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิตตุทินังเปตานาังอุปกปติ อิชิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสัมิชะตัวสัพเพปุรเรนตุสังกับปาจันโทปนรโสยธามะานิโชติระโสยะธา ตูสามพันโรโควินานสตุมมาเต่หวัดวันตารายโยสุขิงีกาย โกวงาวสับพิตโยวิวัตชันตุสัมปันโรโควิดานสัตุมาเตยภวตวันตารายโยนสุขีทิฆา โกมภวสามพิโยวิวัตชาตุสัมพันโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตระโยสุขีทีกายุโกมภวอภิวา ทานศีลินสานินจางวุ่นทามปัจจายินโนจันตานโรธรรมาวัวทานติอายุวันโนสุขัง โทปฏิพาณโทสุขานสาตาเมิทาวิสุขังโสอิงคาดชาติอายุงทานตะวันพลางวันนางสุขานจปานิพานาโท ทิฆาุยาสวาโหติยาทายาตทวปาปาันติ สัมพามพุทธานุภาเวนะสัพพธฒรมานุภาเวนะสามพัสสังทานุภาเวนะทธนรตนางทรรมารัตนางสังทานรัตนางตินาง ตนานางานุภาเวนะจตุราสิติสาหาสัสธรรมัาคานุภาเวนปิตากา ตายานุภาเวนะจินาสาวกานุภาเวนะสัมเพตติโรขาสัมเพเตภยาสัมเพเตอันตรายาสัมเพเตอุปัฏ สามเพตเตทุนนิมิตตาสามเพเตอวมังคล นาสันตุอายุวันทากุทันนาวันทากโกสิริวันทากุศยาสาวันทากโกภัลาวันทากโกวันลาวันทากโกสุขวันทากโกโหตุสัพ พัทานทุกขโรค์ขยาเวราโสกาสสตุจุปันทวานิกานตระรายปิวินาสันตุทะเตชะสาชยาสิทธิทันนางลาภัง โสติภาคยังสุขังบาลังสิริอายุจาวันโนยจะโอคังทใจยะสาวาสตวัน สาจะอายุจะเชีวยวเสทียภาวนตุเตภาวตุสามพัมังคลังรักขันตุสามพาเทวตาสาม คัามพูนทานุภาเวนะสะทาโสีิาวันตุเตาวันตุสัมพมังคาลังรักขันตุสามปะเทวตาสามภะ มนุภาเวนัสทัสโธทีภาวนตุเตมภาวนตุสัพภมังคลังรักขันตุสามพาเทวตาสัพพาสังขานุ ภาเวนนาสะทาโสติงาวันตุเตสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สัมมาสัมพุทธภาวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิพุทธังภักษวันตังอภิวาเทมีพุท,ธพท,พทธโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากาโตภะควาตธรรมโมสวากาโตภะควาตธรรมโมธรรม,มนามสามมมามสามิธรรมนัมสสมมิธรรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามีสังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรากรากราขอให้บุญรักษา ให้สุขทั้งกายทั้งใจทุกโศกโรคภัยใดๆย่าได้มีกับพวกเราเลยด้วยอานิสงส์ที่เราได้ตั้งใจบูชาครูบาวิชาธรรมกายคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ของพวกเรารวมทั้งอานิสงส์ที่พวกเราได้ร่วมกันตั้งใจทำในวันนี้จงมาประมวลรวมกันเข้าได้ยกันกับบุญบรารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอาราหันตเจ้าทั้งหลายและบุญบารมีร,รัศมีกำลังฤทธของบุรพาจารย์ทั้งหลายที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนานมาจนกระทั่งมาถึง พวกเราในยุคปัจจุบันนี้รวมกับบุญบาร,รมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูไม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ของพวกเราแล้วบุญบาร,รมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพวกเราทั้งหลายที่สร้างเคียงบ่าเคียงไหลกันมา ตั้งแต่ชาติแรกที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาสร้างเคียงบาเคียงไหลเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงชาตินี้จนกระทั่งมาถึงวันนี้และที่จะเคียงบาเคียงไหลสร้างให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าอีกด้วย ให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกันให้เป็นดวงบุญดวงใหญ่สว่างสวยยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงชุ่มชามเยือกเย็นยิ่งกว่าดวงจันทร์ในคืนวันเพ็นให้ดวงบุญดวงนี้ จงมาสถิตสถาพรอยู่ที่ศูนย์กลางกายของพวกเราแต่ละท่านและติดตามคุ้มครองป้องกันให้พวกเราทั้งหลายตลอดจะลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อบริวานชนก็ให้ปราศจากเสืซึ่งสัพพทุกสัพพโศสสัพพนรคสัพสพภัย สภาพอุปัตวะอันตรายใดๆก็อย่าได้มาแพรวผ่านได้เลยให้ดวงบุญดวงนี้ติดตามคุ้มครองป้องกันธุรกิจการงานของเราก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา จะได้มีกำลังคํำชุนพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่โลกดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไปอีกนานแสนนานให้ดวงบุญดวงนี้ติดตามกลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ สามารถทําใจหยุดใจนิ่งก็ได้ง่ายเข้าถึงพระธรรมกายก็ได้ง่ายแตกฉานวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ ตราบใดย,ยังต้องเวียนไหว้สร้างบารมีปราบกิเลสปราบมารอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงโกคุณครูไม่ยายคุณยายอาจารย์จะลงมาสร้างบารมีปราบมารต่อไปในยุคไหนไหนภายภาคหน้า ให้พวกเราทั้งหลายได้มาเป็นลูกหลานใกล้ชิดเป็นลูกศิษย์สนิทสนมให้ท่านขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุดให้บริสุทธิ์กายวาจาใจตามท่านได้โดยง่ายเข่าถึงพระธรรมกายก็ได้โดยง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ว่าท่านจะค้นคว้าวิชาธรรมกายให้แก่กล้าก้าวไกลไปถึงไหนให้พวกเราทั้งหลายก็จงแตกฉานวิชาธรรมกายติดตามตามติดท่านไปเหมือนอย่างกเป็นเงาตามตัวของท่านด้วย และเมื่อถึงวันเกิดก็ให้ดวงบุญดวงนี้ลับพาเราไปไปเกิดในครอบครัวธรรมกายครอบครัวมหาปราดมหาบัณฑิตมหาเศรษฐีใจบุญเกิดแล้วก็ให้ดวงบุญดวงนี้อีกเหมือนกัน ตามไปกลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจให้สามารถระลึกชาติได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัยเช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายให้สามารถระลึกถึงการสร้างบารมีของเราแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละครั้งแต่ละหนได้ชัดเจน เหมือนอย่างกับเหตุการณ์สร้างบารมีนั้นๆเพิ่งปรากฏในวันนั้นจะได้เป็นกำลังใจข้างเราให้พัฒนาการสร้างบารมีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยพร้อมกับการระลึกชาติได้ก็ให้ดวงบุญดวงนี้และ ไปตามอามาหาสมบัติจกักรพรรดิตักชัยเท่าไรไม่รู้จักร้องเอามาใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือตลอดไปทุกภพทุกชาติแม้จะเลี้ยงหมู่าติโมพ่อมีศีลโมพระสงฆ์องค์ขเจ้า ทั้งแว่นแควนที่เราไปเกิดทั้งประเทศทั้งโลกตลอดท,ท,ทั้งท่าทั้งธรรมก็ให้เลี้ยงได้เป็นอัศจรร์ไปทุกภพทุกชาติตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมนับแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นอัศจรร์จงทุกทุกท่าน เทนินสาธุ